สวัสดีครับ สอง สาม สี่ บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันค่าจะส่ง ห้าสิบ บาท แต่ถ้า สาม ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด นะครับ มาครับพี่ๆบอนด่างบอนป้ายสวยๆจึ้งๆจ้า ต้นนี้นะครับเป็นบอนกาบบอนใหม่ครับพี่ชื่อว่าเทพราชาเนาะเป็นบอนกาบด่างขาวด่างเหลืองกัดเม็ดแดงสวยๆครับพี่เทพราชาเทพราชาสามร้อยห้าสิบบาทครับผมสามร้อยห้าสิบนี่ฟอร์มใหญ่ๆหน้าสวยๆกันเลยครับพี่เทพราชานะออกด่างเหลืองแล้วนี่แล้วก็มีต้นนี้ครับพี่หน้าสวยๆเลยเทพราชานะครับพี่โตมาสวยมากผมบอกเลยต้นนี้แนะนำให้เก็บเลยพี่แนะนำให้เลี้ยงเลยครับอ่าน้องก้านแข็งใบแข็งนะพี่เนาะดูแลง่ายนะครับพี่เทพราชาเนี่ยใบใหม่ตอนแรกตอนแรกออกด่างขาวก่อนนะนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ออกเหลืองแล้วออกเหลืองอ่าเทพราชาสามร้อยห้าสิบบาทหน้าสวยๆกันเลยครับผมต้นนี้หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองใหญ่กระถางห้าครับพี่หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองห้าร้อยบาทครับผมต้นนี้ห้าร้อยบาทไซส์โตๆกระถางห้าแล้วล้นนะพี่หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองหน้าสวยๆกันเลยด้านนี้เป็นดารานพรัตน์ครับกระถางห้าเช่นกันครับพี่ไซส์ใหญ่ๆฟอร์มสวยๆป้ายลึกๆแจ่มๆสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมดารานพรัตน์ไม้แรสวยอมตะครับพี่บอกเลยนี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่หน้าป้ายลึกๆสวยๆแบบนี้เลยกระถางห้านิ้วนะครับผมดารานพรัตน์นะด้านนี้เป็นลูกไม้เมล็ดครับพี่ใบแข็งหน้าอ่าดำด่างแดงดำด่างแดงดำดำด่างออกน้ำตาลนะน้ำตาลด่างแดงประมาณนี้อ่ะเป็นลูกไม้พร้อมเมล็ดนะครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบสวยเข้มดุดันเลยกระถางห้านิ้วนะครับพี่เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับผมดำด่างแดงสวยๆด้านนี้ก็ลูกไม้เพาะเมล็ดเช่นกันครับพี่หน้าด่างชมพูหน้าด่างชมพูต้นใบใหม่ออกด่างทองแล้วครับพี่ด่างฮาร์ปเลยแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วนะพี่หลอดใหม่ด่างมาเลยเนาะต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเช่นกันพี่ลูกไม้เมล็ดนะครับลูกไม้เพาะเมล็ดห้าร้อยห้าสิบบาทนี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดเลยนะพี่ด่างทุกใบเลยนี่ด่างชมพูใบนี้ใบล่าสุดด่างทองสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงแล้วครับพี่ลูกไม้เพาะเมล็ดห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้กระถางห้านิ้วณเมืองนนท์แผงหน้าหวานครับพี่สามร้อยบาทณเมืองนนท์กระถางห้าฟอร์มสวยๆกันเลยครับพี่ณเมืองนนท์แผงเนาะหน้าชมพูหวานสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทณเมืองนนท์ถัดมาตรงนี้เป็นใบหอกครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าใบหอกด่างแดงครับเดี๋ยวโตมาเขาจะด่างเปิดหน้าทองนะครับพี่สวยมากลูกไม้ใบหอกเป็นลูกไม้ของทางสวนผ่านะพี่เป็นลูกไม้ใบหอกด่างแดงนะโตมาด่างทองสวยครับพี่อันนี้แบ่งสี่ร้อยบาทครับผมสี่ร้อยบาทลูกไม้ใบหอกด่างแดงโตมาด่างทองสวยมากครับพี่นี่หลอดไม้หลอดไม้ด่างมาเลยนะมีหลอดไม้ด่างมาเลยเนาะนี่สี่ร้อยบาทครับผมลูกไม้ใบหอกด่างแดงสวยๆกันเลยครับผมสวยๆกันเลยจ้านี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นพันขุนผาครับพี่ไม้ใหม่ เพิ่งจดทะเบียนกับทางสมาคมเลยเป็นไม้กระดูกม่วงโตมาด่างแดง ด่างแดงด่างขาวแดงสวยๆครับพี่กระดูกม่วงเนาะใบใหญ่แข็ง นี่ อันนี้แบ่งต้นนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะชื่อว่าพันขุนผาครับพี่พันขุนผา หนึ่งพันสองร้อย บาท ไม้ใหม่มีดแรกของทางสวนครับพี่จดชื่อกับทางสมาคมเรียบร้อยแล้วครับพี่พันขุนผาพันขุนผาสวยมาก แล้วก็อ่ะต้นนี้ต้นนี้แบ่งเหมือนกันพี่ต้นนี้อ่ะพันสองจัดต้นใหญ่ต้นนี้ให้เลยพี่กระดูกออกม่วงอะเนาะ นี่กระดูกออกม่วงด่างแดงเหลืองตอนโตสวยมากครับพี่ นี่กระดูกม่วงใบแข็งพันขุนผา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมแบ่งไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ไปเลยพี่ หนึ่งพันสองร้อย พันขุนผา ด้านนี้มณีล้อมเพชรหน้าสวย original กระถางสี่ล้นล้นครับพี่ มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรต้นนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาท มณีล้อมเพชร นี่ด่างสวย half ครึ่งเลยฟอร์มกระถางสี่ล้นๆเลยมีต้องไป up แล้ว up หกเลยไซส์นี้เนาะ มณีล้อมเพชรนะครับ ด้านนี้เป็นพรหมพิมานพรหมพิมานใหญ่ครับพี่แบ่งสองร้อยบาทครับเป็นไม้แยกหน่อเนาะไม้แยกหน่อพรหมพิมานไซส์ใหญ่กระถางห้านิ้วป้ายสวยๆลึกๆเลย สองร้อยบาทครับผมไม้หน่อพรหมพิมาน นี่สองร้อยหน้าสวยๆป้ายลึกๆกันเลยครับแล้วก็มีด้านนี้เป็นรัศมีเงินแยกหน่อเช่นกันครับพี่ ป้ายลึกมากกระถางห้านิ้วสองร้อยบาทครับรัศมีเงิน รัศมีเงินกระถางห้าไม้หน่อ นี่ป้ายลึกป้ายแจ่มป้ายสวยสองร้อยบาทรัศมีเงินครับพี่ไม้แยกหน่อกระถางห้านิ้วเนาะกระถางห้านิ้ว ด้านนี้เป็นลูกไม้เมล็ดครับพี่ลูกไม้เพาะเมล็ดใบกลมชมพูใบกลมด่างชมพูนะครับพื้นใบเอ่อเขียว ด่างชมพูเม็ดแดงนะครับพี่ใบออกกลมเนาะต้นนี้กระถางห้าลูกไม้เพาะเมล็ดแบ่งหกร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ หกร้อยบาทลูกไม้เพาะเมล็ดหน้า หวานสวยๆจ้ะหน้าหวานสวยๆ อ่า ด้านนี้ มีระยองระยองฮิครับพี่ระยองฮิหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่ระยองระยองฮิระยองป้ายนะครับพี่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีต้นนี้ชมพูพานคลองเมืองป้ายครับผม ชมพูพานคลองเมืองสองร้อยบาทครับพี่ไม้เก่าตับรามเกียรติ์ อ่าเป็น พื้นใบเขียวป้ายชมพูเนาะชมพูพานคลองเมืองป้ายเขาจะมีแบบป้ายกับไม่ป้ายนะพี่เนาะ แล้วก็อันนี้แบบแบบป้าย ป้ายสวยมาเลยหน้าชมพูมาแล้วนี่สองร้อยบาทนะพี่ชมพูพาน คลองเมืองไม้ตับรามเกียรติ์ครับผม ตรงนี้เป็นเทพสายลุงเทพสายลุงหน้าชมพูครับพี่เทพสายรุ้งสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทเทพสายลุงหน้าชมพูหวานๆสวยๆครับผม นี่ฟอร์มล้นๆเลยฟอร์มสวยล้นๆเทพสายรุ้งสามร้อยบาทด้านนี้เป็นวังสำราญครับพี่วังสำราญไม้ด่างกระดูกชมพูด่างสวยชัดมาก วังสำราญสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ด่างสวยๆเลย วังสำราญนะครับ ต้นนี้แบ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆสวยๆ อ่ะแล้วก็มีหลวงตาเมือง หลวงตาเมืองหน้าด่างจึ้งๆจ้าหลวงตาเมืองสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่สามร้อยห้าสิบ หลวงตาเมืองนะไซส์นี้สวยๆเดี๋ยวแล้วก็มีตรงนี้ นี่หลวงตาเมือง ต้นนี้ก็แจ่มครับพี่ขยันฮาร์ปฮาร์ปสามใบเอาสิสามร้อยห้าสิบครับพี่หลวงตาเมือง ด่างจึ้งๆฮาร์ปเก่งจริงๆฮาร์ปเก่งจริงๆต้องบอกงี้ นี่นี่ต้นนี้ก็ฮาร์ปนะพี่ต้นนี้ก็ฮาร์ปใบใหม่ล่าสุดหลวงตาเมืองสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบ นี่ต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็ฮาร์ปพี่สามร้อยห้าสิบเองครับพี่หลวงตาเมืองเนาะสวยๆเลย อ่ะอันนี้ ชายชนแผงครับพี่ชายชนแผง ต้นนี้เป็นต้นที่ทางสวนผ่าได้นะพี่ผ่าจากชายชนปกติแล้วแผงมาเป็น อ่าหน้าขาวแล้วก็ตอนโตมาด่างเหลืองทองนะพี่เนาะเออผมเก็บตั้งแม่ไว้แล้วก็เอามาผ่าอีกทีได้ลูกเขาแบบนี้นะครับพี่ด่างสวยเลยเป็นพื้นใบเขียวนะครับพี่เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยพื้นใบเขียวแบบนี้นะแล้วเขาจะด่างขาวเล็กๆแบบนี้แล้วก็มีจะมีมันจะจะเริ่มมี เม็ดหน่อยๆแต่ว่าตอนโตเขาจะด่างเหลืองทองนะพี่สวยมากเนาะ ชายชนแผง ยังไม่เคยปล่อยเลย ยังไม่เคยปล่อยเลยอะ แบ่ง อ่าแบ่งห้าร้อยบาทแล้วกันพี่ห้าร้อยบาทชายชนแผงเนาะนี่หลอดใหม่มาสวยเลย หลอดใหม่เหลืองมาเลย หลอดใหม่เหลืองมาเลยนี่ดูพี่ดูใบเบี้ยใบล่าง คือด่างดีเชื้อดีจัดต้นนี้สวยมากครับพี่ชายชนแผงครับพี่ สวยมากโตมาด่างเหลืองทองนี่ผมเห็นหลอดใหม่แล้วหลอดใหม่เหลืองมาเลยแบ่งห้าร้อยบาทนะพี่เป็น ไม้ที่ทางสวนผ่าหน้าปกติแล้วได้หน้าแผงแล้วผมก็เก็บตั้งแม่แล้วก็มาผ่าแบ่งทีนะพี่อะแบ่งต้นแรกเลยเนี่ยที่นี่ที่แรกเลยพี่ต้นแรกเลยแบ่งต้นแรกเลยชายชนแผงครับพี่ห้าร้อยบาท สวยๆครับผมแล้วก็ผมว่าผมยังไม่เจอไอ้ต้นที่แบบ อ่าสวยกว่านี้นะเพราะว่าที่อื่นที่เห็นเห็นก็น่าจะมีเป็นเขียวๆอะไรไปแต่แต่ไม่ได้จับแยกออกเลยอ่ะแบ่งต้นนี้เลยพี่สวยสุดเลยที่เปิดตู้เจอมาห้าร้อยบาทครับผมชายชนแผงนะครับ อ่ะตรงนี้มีชมพูพานคลองเมืองด้วยครับพี่เนาะชมพูพานคลองเมืองสองร้อยบาทครับผม ชมพูพานคลองเมืองป้ายจ้าป้ายชมพูแจ่มๆมาเลยตับรามเกียรติ์ครับพี่ตับรามเกียรติ์ ชมพูพานคลองเมืองสองร้อยบาทด้านในมีทับทิมทองอ่ะทับทิมทองวางอยู่ข้างชายชนนะพี่นี่ต้นนี้เลยทับทิมทองครับสองร้อยห้าสิบบาทเนาะด่างจึ้งๆเลยจ้ะ ด่างจึ้งๆหน้าสวยๆเลยทับทิมทองครับ สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาททับทิมทอง นี่วางอยู่ข้างชายชนสวยๆเลย สองร้อยห้าสิบทับทิมทองนะครับชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้ดูฟอร์มเอาฟอร์มนี้ดีกว่าต้นนี้เนาะนี่หน้าแดงปัดเลยเบะ แดงเข้มๆเลยชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ชายชนหน้าแจ่มๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถัดมาตรงนี้เป็นลูกไม้ ผ่าครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าด่างสวยฟอร์มนี้ ลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นนี้สามร้อยบาทครับผมหน้าสวยด่างขาวเริ่มออกเหลืองแล้วครับใบใหม่ล่าสุดใบนี้เริ่มออกเหลืองแล้ว เริ่มออกเหลืองทองแล้วครับพี่ วันนี้ก็เพิ่งแพ็คฟอร์มต้นใหญ่ไปเนาะต้นใหญ่อ่าต้นนั้นปล่อยไปสามร้อยห้าสิบอันนี้ฟอร์ม drop เล็กลงมาครับพี่ตามหน้าไม้นะเล็กลงมาก็เหลือสามร้อยครับพี่แบ่งแบ่งต้นนี้สามร้อยบาทลูกไม้ผ่าด่างสวยโตมาด่างเหลืองสวยมากครับผมต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ไม้ใหม่ ชื่อว่าแก้วเกษราเป็นไม้อาจารย์ปอไม้ครูปอครับพี่ไม้ครูปอคนที่ผสมกอเกตเนาะอันนี้ก็ครูปอผสมมาเหมือนกันแล้วก็ตั้งชื่อชื่อว่าแก้วเกษราครับ แก้วเกษราด่างสวย นี่ครับฮาร์ปเลยใบที่มือผมจับนะฟอร์มนี้แบ่งสามร้อยบาทครับผมแก้วเกษรานะครับพี่ไม้ใหม่แก้วเกษรา ไม้ครูปออ่ะแบ่งสามร้อยบาท ฟอร์มนี้ล้นกระถางสี่จัดต้อง up หก up แปดแล้วพี่ใหญ่ๆฟอร์มใหญ่แก้วเกษรานะสามร้อยบาทนะครับผม อ่า อ่ะเปิดตรงนี้กันหน่อยครับพี่ ปึ๊บหน้าสวยๆมีอะไรบ้าง อ่ะ เท้าฮิรันพนาศูนย์กระถางห้าครับพี่ป้ายสวยแดงแสบตาจริงๆเท้าฮิรันพนาศูนย์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมฟอร์มกระถาง ห้านิ้วฟอร์มกระถางห้านิ้วใหญ่ๆเลยครับพี่เนี่ย เท้าหิรันพนาศูนย์เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่แล้วก็มีต้นนี้นะครับพี่แจมแจม เท้าหิรันพนาศูนย์เนาะแล้วก็ต้นนี้แจมทุกต้นจ้ากระถางห้านิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมเท้าหิรันพนาศูนย์เนาะ แล้วก็อับสรสวรรค์ครับกระถางห้าเช่นกัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ต้นนี้ครับพี่อับสรใหญ่ๆอันนี้กระถางห้านะพี่บอกเลยว่าล้นจัดล้นจัดหลอดใหม่สวยเลยอับสรสวรรค์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า แล้วก็มีชมพูทวีปครับพี่ชมพูทวีปกระถางห้าแจ่มแจ่ม ชมพูทวีปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ฟอร์มกระถางห้าแจ่มแจ่มเลยแจ่มแจ่ม ของแท้ของแท้ใช่ไหมแล้วก็สีกาญจนาภิเษกนะครับมีสอง gen นะพี่ gen หนึ่งจะเป็นหน้านี้นะผมแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าถ้า gen สองมันจะมีที่ผมขึ้นไปคลิป คลิปก่อนหน้านี้ เล็กๆสี่ร้อยห้าสิบอันนั้นคือจะด่างชมพูขอบทอง ทำยากจัดพี่หน้า gen สองเนาะอันนี้เป็นสีกาญจนาภิเษก gen หนึ่งนะครับพี่เนาะ gen หนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้กระถางห้านิ้ว นี่กัดชมพูมาแล้วสวยๆครับพี่สีกาญจนาภิเษกนะครับ อันนี้บอลกาบก็หน่อยสีนครสีนครบอลกาบป้ายแดงครับพี่ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสีนครบอลกาบ ป้ายแดง อันนี้เป็น อ่า พันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับพี่เริ่มกัดสีแล้วเนาะพันท้ายนรสิงห์อย่างต้นนี้กระถางห้า อย่างต้นนี้กระถางห้าพันท้ายนรสิงห์สองร้อยบาทครับพี่กระถางห้า กัดแจ่มมากกัดแจ่มมากนี่สวยเลยถ้าซื้อเล็กๆไปแบบว่าต้นเล็กๆเขียวๆเอาไปเลี้ยงผมบอกเลยอีกนานพี่อย่างน้อยครึ่งปีนะกว่ามันจะเริ่มกัดนะ กัดสียากปีพันท้ายแต่อันนี้เริ่มแบบน้องใหญ่แล้วไงพี่นี่เห็นไหม ไซส์แบบครึ่งตู้แล้ว ความสูงนี่เลยหน้าแบบออกมาแบบนี้แล้วนะพี่สองร้อยบาทเนาะพันท้ายนรสิงห์ อ่ะเลี้ยงมาให้สวยๆแล้วครับพี่จัดเลยนี่หน้านี้สวยมากกระถางห้านิ้ว นี่แล้วก็มีต้นนี้นะพี่พันท้ายนรสิงห์นี่เห็นไหมใบใหม่ ใบใหม่กัดเจ็มออกมาเลยสองร้อยบาทนะครับผมพันท้ายนรสิงห์นะครับ แล้วก็อ่ะปิดท้ายตรงนี้กันหน่อยครับพี่ ตรงนี้เป็นรวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าหน้าสวยกัดสีมาแล้วสวยๆเลย กระถางสี่รวยล้นฟ้า ล้นกระถางสี่แล้วพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าหน้าสวยๆนะสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ รวยล้นฟ้าเนาะนี่ฟอร์มสวยเลยเห็นไหม ฟอร์มใหญ่แล้วฟอร์มใหญ่แล้วล้นกระถางสี่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่รวยล้นฟ้าแจ่มๆสนใจต้นไหนนะครับพี่โทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะครับสามต้นส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ